สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ มาพบกับครูปาอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนและเรียนรู้ในคำรู้จักคำนำเรื่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเตรียม หนังสือพาทีนะคะ เล่มนี้ มารอนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่กันที่บทที่แปดนะคะ พูดเพราะนี่นักเรียนชอบคนพูดเพราะไหมคะ ค่ะ ใช่แล้วทุกคนก็ชอบคนพูดเพราะเหมือนกัน เด็กๆสังเกตอะไรจากในบทนี้บ้างคะ สิ่งแรกที่เด็กๆเห็นในบทที่แปดใช่ไหมคะ ก็คือ ช้างเจ้าเชือกนี้ใช่ไหมคะ ช้างเจ้าเชือกนี้เป็นยังไงบ้างลูก เป็นยังไงคะ หน้าตาเขาบึ้งตึงเลยใช่ไหมคะ โอ้ จะต้องเกิดอะไรกับเขาแน่นอนเลย เดี๋ยวเราไปติดตามในเนื้อเรื่องกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปติดตามเนื้อเรื่อง คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกอ่านและฝึกเขียนในรู้จักคำนำเรื่องนะคะ อ่า เด็กๆก็เปิดไป ในหน้านี้นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาฝึกอ่าน กันนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ลูก แย่ง โกรธ ประตู ฟุตบอล ตลิ่ง ก็ คำ เตะ รู้ ไล่ ว่า ขึ้น คน ชวน นั้น ผ่าน เดิม ริม จาก บอก พูด สัตว์ ใหญ่ หรือ หนุ่ม เหมือน หยุด เพราะ กลับ กลาง พลาย เอะอะ เบาเบา ทะแนะ ตอนบ่าย สนาม สักครู่ ชอบใจ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้เรียนรู้ในรู้จักคำนำเรื่องไป เห็นไหมคะ ถ้าเราหมั่นฝึกฝนและปฏิบัติตามบ่อยๆ เราก็จะเก่งนะคะ แล้วเราก็ชำนาญในสิ่งนั้น แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ